คำเตือน การใช้สมุนไพรควรศึกษาให้เข้าใจก่อนใช้ ผู้ป่วยโรคประจำตัวปรึกษาแพทย์ที่ใกล้ชิด สมุนไพรบางตัวอาจเกิดอาการแพ้ได้
สวัสดีครับด็อกเตอร์บนดอยสาระสมุนไพรนะครับผมก็สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านนะครับเพื่อนๆ เอฟ ซี ชาวสมุนไพรทุกท่านนะครับผม ก็วันนี้นะครับด็อกเตอร์บนดอยนะครับจะมาแนะนำนะครับ สมุนไพรตัวหนึ่งนะครับที่ มีจุดเด่นมากๆนะครับมีข้อเด่นในการนะครับ รักษาเกี่ยวกับไทรอยด์นะครับไทรอยด์เป็นพิษนะครับหรือว่าการติดเชื้อจากไทรอยด์นะครับหรืออาจจะเป็นถึงการก่อมะเร็งนะครับใน ต่อมไทรอยด์นะครับก็คือ ไทรอยด์เป็นพิษในเส้นเลือดเราเนี่ยนะครับจะเป็นกันเยอะนะครับผม แต่นะครับว่านะครับก่อนที่เรานะครับจะไป รู้นะครับว่าตัวสมุนไพรตัวเนี้ยนะครับคือสมุนไพรอะไรนะครับเดี๋ยวเรานะครับมาเรียนรู้นะครับเกี่ยวกับโรคไทรอยด์นะครับว่าไทรอยด์เนี่ยนะครับเกิดจากอะไรนะครับสาเหตุนะครับเกิดจากอะไรนะครับแล้วก็มีอาการยังไงก่อนนะครับไทรอยด์นะครับหรือว่าไทรอยด์เป็นพิษนะครับผมก็เกิดจากนะครับ มีอะไรนะครับไปกระตุ้นนะครับให้ต่อมไทรอยด์นะทำงานหนักนะครับก็คือทำงานให้ต่อมมีฮอร์โมนนะครับไทรอยด์เพิ่มขึ้นนะครับมีต่อมไทรอยด์เพิ่มขึ้นนะครับไม่ว่าจะเป็นอาหารการกินนะครับหลากหลายอย่างนะครับที่ไปทำให้นะครับต่อมไทรอยด์นะครับทำงานเพิ่มขึ้นนะครับก็จะมีนะครับต่อมไทรอยด์ในกระแสเลือดเยอะนะครับเพิ่มปริมาณเยอะนะครับก็จะเป็นไทรอยด์เป็นพิษนั่นเองนะครับผม แล้วก็นะครับอาการนะครับอาการเราจะรู้ได้ยังไงนะครับว่าอาการของเราเนี่ยนะครับว่าเป็น ไทรอยด์เป็นพิษแล้วนะครับผม หนึ่งนะครับถ้าอาการยังไม่หนักนะครับก็คือ เวลาเรากินอาหารนะครับกินเยอะนะครับกินเยอะแต่ว่าน้ำหนักไม่ขึ้นเลยนะครับกินเยอะน้ำหนักไม่ขึ้นนะครับหรือว่ามีอาการนะครับวิงเวียนหัวนะครับหรือว่าใจสั่นนะครับอันนี้เป็นอาการเริ่มแรกเลยนะครับที่เราพอจะรู้นะครับแล้วก็ บางทีนะครับสาเหตุมาจากไทรอยด์นะครับกระดูกเปราะกระดูกบางเนี่ยนะครับผมต่อเนื่องกันหมดนะครับ เอ่อ ถ้าเกิดว่านะครับ เรามีอาการอย่างเงี้ยนะครับสันนิษฐานไว้เลยนะครับว่าเราอาจจะเป็นไทรอยด์เป็นพิษนะครับผมไทรอยด์เป็นพิษนะครับ ก็นะครับอย่างที่บอกนะครับผมเกิดได้จากหลายสาเหตุนะครับอาจจะเป็นเพราะ มีอะไรนะครับมากระตุ้นให้ไทรอยด์ทำงานนะครับหรือนะครับอาจจะเกี่ยวเนื่องนะครับเกี่ยวกับกรรมพันธุ์ก็ได้นะครับกรรมพันธุ์นะครับก็เป็นสาเหตุหนึ่งนะครับ ที่เป็นไทรอยด์เป็นพิษนะครับถ่ายทอดกันมานะครับหรือนะครับมีอาการติดเชื้อนะครับ ที่ต่อมไทรอยด์นะครับผิดปกติของต่อมไทรอยด์นะครับผม ถ้านะครับเรามีอาการหนักนะครับ อาการหนักนะครับ ส่วนมากนะครับ อาการหนักนะครับจะมีสภาวะไปที่หลอดเลือดนะครับผมทำให้ เรารู้สึกว่าหัวใจเราเต้นผิดปกตินะครับผมหรือว่าอาจจะเสี่ยงต่อนะครับอาจจะเป็นหัวใจวายได้นะครับผมหรือว่าสภาวะที่ สมองนะครับขาดเลือดนะครับผมก็ไปเลี้ยงไม่ทันอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็เป็นอาการที่หนักแล้วนะครับเพราะฉะนั้นนะครับเรานะครับต้องเริ่มสังเกตนะครับแล้วก็เริ่มนะครับ ป้องกันนะครับรักษานะครับการรักษานะครับการรักษานะครับก็ ถ้านะครับรักษาตามแพทย์แผนปัจจุบันนะครับก็แพทย์นะครับเขาก็จะใช้นะครับยานะครับเป็นยานะครับช่วยลดต่อมไทรอยด์นะครับให้มีน้อยลงนะครับหรือว่าไปทำลายต่อมไทรอยด์ให้มีน้อยลงให้มีความสมดุลพอดีนะครับตามที่ร่างกายปกติมีนะครับผมหรือนะครับผมอาจจะต้องผ่าตัดนะครับผ่าตัดนะครับเพื่อทำการ ลดต่อมไทรอยด์ให้น้อยลงนะครับผมให้มีสภาวะที่ร่างกายนะครับรับได้ปกตินะครับผมแล้วก็อีกทางเลือกหนึ่งนะครับเป็นทางเลือกที่ผมจะแนะนำในวันนี้นะครับก็คือ การนะครับรักษาด้วยดูแลรักษาด้วยตัวของเราเองนะครับก็คือ ทางเลือกทางด้านสมุนไพรนะครับผมหรือว่านะครับเรื่องของอาหารการกินนะครับเราต้องควบคุมให้ดีๆนะครับ ซึ่งนะครับสมุนไพรนะครับผม จะต้องนะครับ มีสารนะครับหรือว่าพฤกษาเคมีนะครับ สองตัวนี้นะครับที่จะช่วยนะครับลดหรือว่าทำลายต่อมไทรอยด์ให้ มีปริมาณน้อยลงนะครับลดให้น้อยลงนะครับให้ มีปริมาณพอเหมาะนะครับกับร่างกายนะครับก็คือ สารตัวแรกนะครับ รู้จักกันดีนะครับได้ยินกันบ่อยนะครับก็คือไอโอดีนนั่นเองนะครับผม อันที่สองนะครับก็คือสารนะครับซีลีเนียมนะครับผมซีลีเนียมนะครับก็มีอยู่นะครับกับ สมุนไพรนะครับที่ผมจะแนะนำในวันนี้นะครับผมซึ่งเป็นสมุนไพรตัวเด่นเลยนะครับผมส่วนนะครับไอโอดีนนะครับเราก็สามารถนะครับหานะครับได้จากพวก มีหลายนะครับอาหารก็มีหลายอย่างนะครับที่มีสารไอโอดีนนะครับไม่ว่าจะเป็นนะครับอาหารทะเลนะครับเห็ดนะครับเมล็ดงานะครับไข่ต้มก็มีนะครับผมนะครับเราก็ควบคุมนะครับ ดูแลเกี่ยวกับอาหารก็ได้นะครับหรือว่าจะกินนะครับหรือว่าดื่มน้ำนะครับที่เขาทำมาสำเร็จรูปนะครับที่มีสารไอโอดีนนะครับ แล้วก็สมุนไพรนะครับที่เป็นตัวเด่นจริงๆเลยนะครับที่ที่นะครับที่ผมจะแนะนำในวันนี้นะครับผมก็คือ สมุนไพรนะครับที่เป็นตัวเด่นจริงๆเลยนะครับในการรักษานะครับหรือว่าลดหรือว่าทำลายนะครับต่อมไทรอยด์นะครับให้มีระดับที่พอดีกับร่างกายนะครับในกระแสเลือดเรานะครับผมก็คือนะครับเดี๋ยวพาไปดูเลยดีกว่านะครับต้นจริงๆเลยนะครับ นี่นะครับสมุนไพรนะครับที่เป็นตัวเด่นจริงๆเลยนะครับก็คือ ใบหม่อนนั่นเองนะครับต้นหม่อนนะครับใบหม่อนนะครับ เรานะครับเอ่อเอา มาทานนะครับเป็นต้มเป็นยาสมุนไพรก็ได้นะครับดื่มเช้าเย็นนะครับหรือว่านะครับทำนะครับชงเป็นชาก็ได้นะครับดื่มเช้าเย็นเหมือนกันนะครับก็กินตอนที่เรามีอาการนะครับ ของไทรอยด์เป็นพิษนะครับก็อาการอย่างที่บอกเบื้องต้นนะครับว่ามีอาการยังไงนะครับก็ตรวจสอบร่างกายเรานะครับผม ซึ่งนะครับทำไมนะครับต้องเป็นใบหม่อนนะครับทำไมไม่เป็นสมุนไพรอย่างอื่นนะครับอย่างอื่นก็มีนะครับรักษาไทรอยด์นะครับแต่นี่นะครับเป็นตัวเด่นก็คือนะครับ ใบหม่อนนะครับ พฤกษาเคมีนะครับ หรือว่าตัวยาใน ใบหม่อนนะครับ หรือว่าต้นหม่อนเนี่ยนะครับผม ก็คือนะครับใบหม่อนนี้นะครับมีทั้งสารนะครับซีลีเนียมนะครับแล้วก็มีไอโอดีนด้วยนะครับอยู่ในตัวเลยนะครับ นะครับ สารตัวใดตัวหนึ่งนะครับใช้นะครับตัวใดตัวหนึ่งนะครับ สามารถนะครับทำลายนะครับ หรือว่าลดต่อมไทรอยด์ได้นะครับผมแต่ว่านะครับสมุนไพรใบหม่อนเนี่ยนะครับมีทั้งสองตัวเลยนะครับอยู่ในนะครับสรรพคุณเลยนะครับผมก็วิธีนะครับเรากินนะครับเราก็ใช้ใบนะครับ ใช้ใบก็ได้นะครับ หรือว่าก้านนะครับ เราก็ตัดก้านนะครับ หรือว่าใบนะครับ ก็ ต้มกินเช้าเย็นอย่างที่บอกนะครับ ต้มเป็นยาสมุนไพรกินนะครับ หรือว่านะครับ ตากแห้งนะครับ ชงเป็นชาก็ได้นะครับ ผมได้ทั้งหมดนะครับ จะกินแบบสดก็ได้แบบแห้งก็ได้นะครับ เป็นไงบ้างนะครับ สมุนไพรนะครับที่แนะนำในวันนี้นะครับ ผมก็คือเป็นสมุนไพรนะครับที่เรารู้จักกันดีนะครับ แล้วก็หาได้ง่ายด้วยนะครับ ปลูกเพาะพันธุ์ง่ายนะครับ แค่ชามก็ขึ้นแล้วนะครับ ผมก็คือสมุนไพรใบหม่อนนั่นเองนะครับ ก็ลองนะครับใช้วิธีทางเลือกนะครับ ทางด้านสมุนไพร นะครับ แทนนะครับ การรักษาแบบแผนปัจจุบันดูนะครับ เพราะว่าหนึ่งเรื่องของประหยัดตังค่ารักษาแล้วนะครับ เรายังได้สิ่งที่เป็นธรรมชาติแท้ๆนะครับ เข้าสู่ร่างกายเรานะครับ ผมสารตกค้างอะไรเนี่ยนะครับ ก็ไม่ต้องกลัวนะครับ เราสามารถนะครับหยุดได้นะครับ ผม ลองหาทานกันดูนะครับ ผมสมุนไพรใบหม่อนนะครับ ก็วันนี้นะครับฝากนะครับด็อกเตอร์บนดอยนะครับ สาระสมุนไพรนะครับ ก็หวังว่านะครับเพื่อนๆนะครับ จะได้สาระนะครับ เกี่ยวกับด้านนะครับ สุขภาพนะครับ เกี่ยวกับด้านสมุนไพรนะครับ ที่นะครับเป็นทางเลือกอีกทางหนึ่งนะครับ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับ ผมสวัสดีครับบ๊ายบายบ๊ายบาย